โอเคนะครับก็ถ้าเกิดว่าผมแพ้ดีมเนี่ยผมก็คงจะเอาโซนิกไปหวดแทนนะครับเรียกได้ว่าโซนิกตอนนี้ก็มาเถอะดูเดี๋ยวออกตัวให้ดูสักรอบเดียวพอเพราะว่า ลำบากทีเดียวติด ดูทีเดียว เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ แค่ผมออกเกียร์เดียวรถผมก็พุ่งแล้วผมไม่ต้องแบบว่า ไปทำ6 6 ฉาก 5หรอกผมไม่จำเป็นต้องพุ่งอ่ะนี่ ดูเป็นไง เกียร์เดียวไม่ต้องไล่เยอะสเตอร์ก็ดัน low ด้วย นี่ และดีมอะถ้าเกิดว่าผมแพ้นะคือผมพูดตรงๆนะว่าดีมถ้าผมแพ้เนี่ยรถผมแต่งสวย คือคุณแต่งสวยแบบรถผมให้แซม ทั้งแซมอะแซมดูดิดีมผม นี่ดูสีแข็งผมเห็นไหม คือรถผมอะแต่งสวยต่อให้ผมแพ้ยังไงผมก็ไม่ซีเรียสนะ ก็เรียกว่าเงินเท่านั้นก็คงจะเป็นขี้เล็บของผมนะครับ นี่เป็นไง สีแข็งของเรา ก็เรียกว่าผมแต่งสวยเฉยๆไงผมเลยไม่ซีเรียสนะครับถ้าเกิดว่าผมแพ้ ทุกคนก็รู้นะว่าดีมผมตอนนี้ผมแต่งสวยถ้าเกิดผมแพ้ในไซส์53เหมือนกันนั้นก็คงจะไม่มีปัญหาหรอกนะเพราะเขาเนี่ยเป็นช่างเขาบอกเขาจะแปลง S3 เป็น S4 แต่ผมไม่รู้นะว่ากล่องของผมกล่องเดิมเนี่ยมันเป็น S3 หรือเปล่าเพราะจูนเนี่ยเพี้ยนกล่องพังเลยครับเพื่อน พอกล่องพังปุ๊บเราก็ซัดกล่องไปแล้วก็เล่นกล่องเดิมไงเราไม่รู้ว่าเป็นเพราะ S3 หรือ S4 หรือเปล่าเพราะฉะนั้น สีแข้งเราครับวันนี้ครับออกมาหล่อๆเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยผมตากสีแข้งของผมเนี่ยมา10 ล้านปีแสงแล้วนะครับมันก็ยังไม่แห้งนะครับเรียกว่าสีแข้งของเราเนี่ยต้องตาก 1,000 ปีแสงกันเลยทีเดียวนะครับโอ้โห ชาติหน้าชาตินี้ชาติไหนมันก็ไม่เสร็จแล้วนะครับ นะครับสีแข้งของเราตอนนี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะครับผมบอกเลยว่าเงามากนะครับเดี๋ยวเราให้ตากล้องแพนดูใกล้ๆนะครับ มันค่อนข้างที่จะเงามากๆนะครับ แต่เราไม่รู้ว่าตอนที่เราใส่เข้าไปเนี่ยสีพวกนี้มันจะแตกหรือเปล่าหรือว่านี้เพราะมันมีสีข้างในนี้ด้วยนะครับที่เราจะต้องเก็บ เพราะฉะนั้นสีแข็งก็เป็นประมาณนี้นะครับอันนี้เนี่ยเป็นเบาๆของเราเรียกได้ว่าเราก็ไม่อยากจะขิงนะว่ารถเราเนี่ยแต่งสวยนะครับถ้าแซมคิดว่ายังไงแซมก็ทำสีแข็งด้วยเลยมาผมว่าสีแข็งเนี่ยมีแค่อันเดียวในประเทศไทยแต่ถ้าเกิดว่า ใครจะทำเราก็ไม่ได้ว่านะครับเพราะว่าเราแค่เปิดเฉยๆนะเพราะว่าเปิดมามันก็เป็นคือถ้าเป็นของคนปกติเขาจะใช้งาน paint แต่ของเราเป็นงาน handmade เราก็ใช้มือแล้วก็ใช้สติกเกอร์ติดพ่นพ่นพ่นนะครับก็ถือว่าออกมานี่ก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับสวยมากๆนะแต่เราไม่ได้เก็บงานละเอียดมากนะครับเราเอาแบบนี้ก็ถือว่าหล่อแล้วจริงๆมันอยู่ในรถมันไม่รู้ว่าจะอยู่ได้เกิน3วันหรือเปล่านะครับที่มันจะเละเทะตุ้มเป๊ะนะครับเพราะฉะนั้นประมาณนี้นะครับก็เซมผมก็ไม่ได้กลัวหรอกนะ53อ่ะคือนี่ดูโซนิกผมแค่เกียร์เดียวเห็นไหม แค่เกียร์เดียวผมก็พุ่งเป็น100 เมตรแล้วครับคือคุณจะเอาอะไรมาสู้กับผม นะผมแพ้ดีผมยัดโซนิก100,000เลยอ่ะ มาดิ นะครับผมนะถ้าเกิดเพื่อนๆ ว่ายังไงก็คอมเมนต์มานะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้ขี้โม้นะเพราะของเราก็ลูก79นะคือของเราเนี่ยมันขับกลับบ้านได้สบายนะ ไอ้66ชัก7หรือเปล่าหัวเดิมไม่เท่าไหร่หรอกนะครับ ก็มาเถอะ ก่อนที่เราจะรับชมคลิปไปต่อวันนี้ผมก็มีเว็บดีๆมาแนะนำนะครับนั่นก็คือเว็บ SPG1688 เว็บนี้เนี่ยมีเกมให้เพื่อนๆเลือกมากมายและผมบอกเลยว่ามีกิจกรรมให้เลือกเยอะมากและเกมที่ผมจะมาแนะนำนะครับนี่เลยครับเพื่อนๆเกม Casey Bomber นะครับเกมนี้เนี่ยเล่นง่ายมากๆและที่สำคัญเว็บนี้ยังมีบริการฝากถอนผ่าน True Money Wallet ด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่มีบัญชีธนาคารและที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องอาโคยน้อยนะครับเพราะเขามีสิทธิพิเศษรับโบนัสเพิ่มอยู่นะครับเพื่อนๆก็ไปสอบถามดูว่าอาจจะมี 100% ด้วยและ 20% ด้วยนะครับแล้วแต่โปรโมชั่นนะครับแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะครับก็แอดไปได้เลยครับผมที่ @hpg1688 อย่าลืมเติมแอดนำหน้านะครับวันนี้ก็อยู่ในวันที่เพื่อนๆรอคอยนะครับเรียกได้ว่าสีแข้งดีมของเราอยู่ไหนก็เห็นนะอะไรนะแซมใช่ไหมแซมก็ลงขิงว่าของผมเนี่ย25จะชัวร์ๆใช่ไหมจะเอา53อะไรอย่างเงี้ยคืออะไรครับ คุณโชว์เครื่องเนี้ยผมก็เลยเร่งเครื่องของผมครับคือเครื่องของผมนี่คือมันเสร็จอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเรารอสีเค้งนะสีเค้งตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะดูกันแล้วนะครับก็ผ่านระยะเวลามานานนมพอนำนานนะครับเพราะว่าของเราเนี่ยมีลายหนึ่งเดียว เท่านั้นที่อยู่ในรถดีมหรือถ้าเกิดลายผมออกไปแล้วมันไปซ้ำกับใครหรือว่าผมทำตามใครผมก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมคิดแล้วนะครับของผมเนี่ยมันเป็นงาน handmade และมันช้าหน่อยและผมก็คิดว่ามันน่าจะมีแค่ หนึ่งเดียวนี่ผมให้ดู อันนี้อยู่ข้างหลังแต่เราไปดูวิธีการทำแต่ละขั้นตอนของเมื่อคืนนะครับว่าเราเก็บงานกันทั้งคืนนะครับกว่าจะได้ถึงวันนี้นะครับ นี่นะครับมีเพื่อนๆขอมาเยอะว่าพี่ครับสีเค้งเนี่ยจะออกมาในแนวไหนนะครับตอนนี้เราก็มาเก็บงานกันนะครับแต่ว่าเราจะไม่ได้เก็บงานละเอียดเยอะนะครับเพราะว่ามันเก็บยากถ้าเก็บเยอะเนี่ยเดี๋ยวมันจะเละนะครับก็คือ นี่เราติดสติกเกอร์นี้ไปด้วยนะครับเราติดแผ่นเล็กนะใจจริงเนี่ยเราจะเสร็จตั้งนานแล้วนะครับแต่เราสั่งผิดมาเราสั่งแผ่นใหญ่ก็เลยเราแผ่นเล็กอีกนะครับอันนี้ก็จะเป็นฝั่งขวานะครับ นี่เพื่อนๆว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์มาก็เดี๋ยวให้พี่เขาเก็บงานก่อนครับอันนี้คือเก็บงานนะก็เรียกได้ว่าเราไม่ได้มีอะไรนะพวกพ่นอะไรนะครับ
แอร์บัตแอร์บัต
คือเรา airbrush นะครับก็คือเป็นแบบที่พ่นอะแต่นี่เราเน้นเก็บนะครับก็เราไม่ได้ซีเรียสเรื่องเป็นจุดเยอะนะครับเพราะว่ายังไงเราต้องเคลือบเลกเกอร์ก็เดี๋ยวผมคลิปนี้ผมก็พาไปจบที่เคลือบเลกเกอร์แล้วเราก็ดูตอนเสร็จกันเลยนะครับว่าจะออกเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็คือฝั่งขวานะครับอันนี้คือฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายนะครับอันนี้คือเราเก็บงานคืนนี้และเดี๋ยวเราจะพาพรุ่งนี้ไปเคลือบแลกเกอร์นะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นงานฝั่ง ซ้ายนะครับ เพื่อนๆว่ายังไงก็คอมเมนต์มาแต่ผมบอกเลยว่าสวยมากของจริงเนี่ยสวยมากนะครับเพราะฉะนั้นไปเดี๋ยวเราไปเคลือบแลกเกอร์กันนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็พามาที่ที่เขาเคลือบแลกเกอร์แล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะเคลือบแลกเกอร์รถยนต์เป็นแลกเกอร์ รถยนต์นั่นแหละนะครับก็เดี๋ยวให้เขาเช็ดก่อนเพราะว่ามันมีคราบที่เราเพิ่งเคลียร์เสร็จนะครับเรียกได้ว่าก็ เก็บงานใหม่อยู่พอสมควรนะครับ นี่ก็คือสภาพปัจจุบันนะครับติดสติกเกอร์ได้เท่แล้ว ก็เดี๋ยวเราจะเคลือบแต่อันนี้เนี่ยมันมีปัญหานิดหน่อยนะครับตรงที่ว่าลายบางลายมันก็ ไม่เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นแต่มันก็สวยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะรอเขาเคลือบพร้อมกับชุดสีพวกนั้นเลยนะครับคือเขาจะเคลือบทีเดียวนะเพราะฉะนั้นยังไงผมขอตัวกลับก่อนนะเพราะว่าดูสภาพแล้วก็ นะไปเดี๋ยวเจอกันตอนเสร็จครับผม นะครับแล้วก็ที่เราบอกนะครับก็คือเคลือบแลกเกอร์รถยนต์นะครับก็คือเราเคลือบกันอยู่ตรงนี้นะส่วน คืออันนี้คือเคลือบทุกอย่างนะแล้วก็เขาทำสีเฟรมด้วยนะครับที่นี้ คือทำสีเฟรมจบราคาก็รู้สึกว่าที่ผมรู้นะไม่แรงมากนะครับสำหรับบังนะครับก็มาถึงเวลาแล้วครับเพื่อนๆนี่คือสิ่งที่เรารอคอยนะครับเรามาดู ชิ้นแรกกันแต่ ผมว่าน่าจะให้เขาเก็บรอยขรุขระอะไรให้หน่อยนะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้นะว่าจะต้องเก็บยังไงนะครับ แต่มันมีแค่ที่เดียวเท่านั้นนะครับอันนี้เป็นสีแข้งฝั่งขวานะครับเป็นฝั่งคันสตาร์ทแต่ผมบอกเลยว่าเวลาประกอบเนี่ยก็อาจจะมีรอยถลอกอะไรบ้างนะเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้สวยเหมือนแบบนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสีแข้งฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายถูกแล้วก็บอกเลยว่าเวลาประกอบก็อาจจะไม่สวยแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเป็นตอนเคลือบแลกเกอร์นะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนที่มันเสร็จแล้วก็หล่อเหลากันเลยนะครับผมไป คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ผมไม่อยากจะขิงแซมเยอะ แซมไล่ไปเลย53อ่ะของผมประกอบปุ๊บผมก็ขับได้แล้ว ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้ครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับและเพื่อที่เพื่อนๆจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้ผมพาไปดูสีแข็งหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับเป็นห้างแฮนด์เมดนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับทุเรียนจากพังงาครับป๊าป๊าส่งมาให้ กินเท่าที่ได้ที่ไหนเสียก็ไม่ต้องกิน ทุเรียนครับ เปลือกบางลูกเล็ก ป๊าป๊าก็ช่างหาเลือกมานะเปลือกบางด้วย นี่แหละของดีพังงายัดแค่ กรุบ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  อร่อยเฉย ที่สำคัญนะครับเมล็ดเม็ดเล็กมาก นี่แหละ พ่อผมเลือกสวนเป็นอ่ะ เม็ดเล็กมากนี่
Boys will be, boys will be, boys will be, boys will be boys. But girls will be women. Boys will be, boys will be, boys will be, boys will be boys. But girls will be women. I'm sure if there's something that I can't find the words to say, I know that there will be.